การเตรียมที่จะปรับขึ้นนะคะในการจัดเก็บภาษีของเศรษฐีชาวอเมริกันกันหน่อยนะคะทางด้านของประธานาธิบดีของสหรัฐค่ะคุณโจไบเดนเนี่ยนะคะเตรียมเสนอแผนปรับขึ้นภาษีนะคะของชาวสหรัฐที่มีรายได้มากกว่า สี่แสน ดอลลาร์ต่อปีถ้าคูณด้วย สามสิบ บาทต่อดอลลาร์นะคะก็สักประมาณ สิบสอง ล้านบาทต่อปีเฉลี่ยต่อเดือนเลยก็ประมาณเดือนละหนึ่งล้านนะคะกลุ่มเหล่านี้ค่ะก็จะถูกจัดเก็บภาษีเพิ่มขึ้นและเปิดทางให้รัฐบาลมีอำนาจใหม่ในการต่อรองราคายาซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของความพยายามที่ทำเนียบขาวเนี่ยบอกว่าจะช่วยเพิ่มความสามารถในการชำระหนี้ของโครงการประกันสุขภาพที่สำคัญของสหรัฐนะคะหรือ Medicare ต่อไปได้อีก ยี่สิบห้า ปีสำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานค่ะว่าประธานาธิบดีโจไบเดนได้ระบุในบทบรรณาธิการของหนังสือพิมพ์นิวยอร์กไทมส์ก่อนการประกาศแผนดังกล่าวว่างบประมาณที่ผมจะเสนอในสัปดาห์นี้จะช่วยให้กองทุน Medicare Trust Fund สามารถชำระหนี้ต่อไปได้เกินจากปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม โดยไม่ต้องปรับลดสิทธิประโยชน์แม้แต่แดงเดียวและแท้จริงแล้วเนี่ยเรายังสามารถมอบสิทธิประโยชน์ที่คุ้มค่ายิ่งขึ้นได้เพื่อรับประกันว่าชาวอเมริกันจะได้รับการดูแลที่ดีขึ้นจากเงินที่ได้จ่ายให้กับกองทุน Medicare ทั้งนี้เอกสารของทำเนียบขาวก็ระบุค่ะว่างบประมาณของประธานาธิบดีซึ่งจะเปิดเผยในวันนี้นะคะก็คือ เก้า มีนาคมตามเวลาของอเมริกาเนี่ยเสนอให้มีการปรับเพิ่มการเก็บภาษี Medicare จาก สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับผู้ที่มีรายได้ต่อปีที่สูงกว่า สี่แสน ดอลลาร์และขจัดช่องโหว่ที่บรรดาเจ้าของธุรกิจและผู้มีรายได้สูงสามารถใช้เพื่อเลี่ยงภาษีเพิ่มเติมนอกจากนี้แผนของประธานาธิบดีไบเดนก็ยังช่วยสนับสนุนเงินสำรองของ Medicare ผ่านโครงการปฏิรูปยาที่ต้องใช้ใบสั่งแพทย์มูลค่าราว สองแสน ล้านดอลลาร์ในช่วง สิบ ปีข้างหน้า โดยจะเปิดโอกาสให้โครงการ Medicare สามารถเจรจาต่อรองเกี่ยวกับราคายาต่างๆจำนวนมากขึ้นและในทันทีหลังจากที่ยาออกสู่ตลาดค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจนะคะอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก นะคะแค่นี้คุณผู้ชมก็จะไม่พลาดค่ะรายการสดและก็คลิปดีๆอีกมากมายค่ะ